สวัสดีฮะ ผมคือบิงนะฮะ สวัสดี ฉันคือป๊อป ฉันดูแลบิง
ดูกันบ้า
สวัสดีบิง ฉันคือซูล่านะ <laughs> และฉันก็คือแพนโด
เต้นดู ตายอยู่ตรงนี้
ส่วนส่วนฉันคืออืมแพทเจ็ตนะ
ไม่
ฉัน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฉันเออ
ช่วยด้วย สุราตายแล้ว
อ๋อช่วยด้วย ช่วยด้วย บิงอยู่ไหน บิง
เอ้ยช่วยด้วยสุราตาย
ไปไหนกันหมดเนี่ย
อุ้ย
พวกเธอไปไหนกันหมด
เขา เขาอะไปอยู่แอบเอ้ยเขาอะ ไปยังเป็นเด็กเขาอะไปอยู่ในท้องของน้องทิมเมอร์อยู่เลย ของพี่ทิมเมอร์อยู่เลย
ฉันมาแล้วล่ะ
อ้าวยังเป็นเด็กอยู่เลยเหรอ
ฉันไปทำธุระกับแพทเจ็ตมา ซูล่า เรามาเล่นกันเถอะ
แม่คะ แม่ บิงบิง ใช่ไหม บิง ไม่ได้
เดี๋ยวฉันรอตรงนี้นะ
เดี๋ยวฉันก็รอตรงนี้นะ
บิงมาแล้วเหรอ
กินได้เหรอ โอ้ยแล้วจะบีบฉันทำไมฉันดื้อยืนโอ้ยโอ้โห แพ้เจ็บขาแล้วมันเบียดหนูทำไม
วันนี้พวกเธอไม่มาซื้อของกันเหรอ
โอ้ย หนูยังไม่หิวค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยมาซื้อนะคะถ้าถ้าหนูหิวเดี๋ยวหนูมาซื้อค่ะ ได้เลยอ่ะ เราโอเค แต่คุณสุระเถอะ พ่อ พ่อหนูหิวแล้วพาไปซื้อของหน่อย พ่อ
หืม
หนูหิวแล้วพาไปซื้อของหน่อย
หิวอะไรอ่ะ
พาไปซื้อที่ร้านแพ็คเจ็ดหน่อย
อ๋อ นนแพทเจ็ตหลับอยู่นี่
ไม่
สวัสดีจ้า ฉันขายของจ้า
มาซื้อของนะคะ
ฉันขายทุกอย่างเลยจ้า
มาซื้อของหน่อย
วันนี้จะรับอะไรดีเหรอจ๊ะ
เอากินฟรีได้ไหมอ่ะไม่ได้เอาเงินมา
ไม่ได้เอาเงินมาเหรอ
ใช่
งั้น วันนี้ฉัน อ่า ฉันให้เธอหยิบไปก่อนก็ได้
ก็ได้
และค่อยมาจ่ายฉันในวันหลังนะ
โอเค จ่ายตังค์อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่
ขอบคุณจ้า ไลค์กดติดตามที่ช่องน้อง Tammy ทีมเมอร์ด้วยนะคะ
สวัสดีฮะ
อย่าลืม
ผมคือบิงนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
สวัสดีฉันคือ ป๊อป ฉันดูแลบิง
คราวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ